สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อัปเดตใบบัวบกนะคะ ก็มี นี่นะคะผักบุ้งนะคะ ก็กำลังเจริญเติบโตนะคะ อาทิตย์หน้าก็เก็บเก็บได้นะคะ นี่นะคะ ก็ใหญ่แล้วต้นก็เริ่มจะอวบใหญ่แล้วนะคะ เริ่มอวบหน่อยๆ เป็นผักบุ้งเรียวไผ่นะคะ ครั้งแรกใบเขาก็จะเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้นะคะ ครั้งที่สองใบเขาก็เหมือน ใบใบโพนะคะ ก็จะต้น คล้ายๆใบโพนะคะ สั้นๆนะคะ ก็มาดูนะคะ ใบบัวบกก็ใบใหญ่มากใส่น้ำตำแย นี่นะคะ ทางนู้นก็เริ่มจะออกเยอะแล้วนะคะ อาทิตย์เอ่ออาทิตย์หน้าก็ ก็เก็บได้แล้ว ก็ไม่ต้องรดน้ำตำแย อาทิตย์หนึ่งรดครั้งหนึ่งนะคะ น้ำตำแย วิธีปลูกก็ง่ายๆนะคะ ก็ เอาดินซื้อดิน พร้อมปลูกมาผสมกับ เปลือกใบไม้อีกรอบหนึ่งนะคะ ดิฉันก็ผสมเปลือกใบไม้นะคะ อันนี้ก็ ใบตำแยนะคะ ที่เอาไปใส่ ก็ ก็รองตูดเนาะรอง รองตูดกระถางด้วยนะคะ ก็รองตูดกระถางด้วย รองตูดกระถางแล้วก็ผสม ข้างบนก็จะผสม เปลือกเอ่อ เปลือกต้นไม้ด้วยนะคะดิฉัน เพราะว่า ทำให้เวลาเรารด รดน้ำรด พวกไอ อะไรปุ๋ยนะคะ เขาก็จะอุ้มน้ำไว้ดีนะคะ พวกเปลือกใบไม้ใบไม้เปลือกต้นไม้นะคะ นี่นะคะ เวลาเรารดก็ เปลือกเอ่อเปลือก เปลือกเอ่อต้นไม้หรือ กากต้นไม้นะคะ ก็เขาก็จะอุ้มน้ำให้ดีนะคะ ก็เหมือนบ้านเรานะคะ เขาก็จะรองตูดกระถางทุก ทุกเอ่อทุกกระถางนะคะ เพราะว่าจะทำให้ราก ราก ใบบัวบก ติดเกาะอยู่กับ ติดเกาะกับเปลือกใบไม้ด้วยนะคะเขาเขาก็จะมี สารอาหาร อยู่เปลือกใบไม้ใบไม้ด้วยนะคะ ก็จะมาหล่อเลี้ยงลำต้นให้ใหญ่นะคะ สูงขึ้นนะคะ ก็มาดูนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยด้วยนะคะ น้ำตำแย นี่นะคะ ผักบุ้งกระถางนี้ก็เริ่มจะโตแล้ว ชอบกินผักผักบุ้งไฟแดง อาทิตย์หน้าก็เก็บได้นะคะ เก็บก็ทยอยเก็บแล้วก็ใบใหม่เขาก็จะออกมานะคะ ได้สองต้นนะคะ เอ่อได้ลำต้นเขานะคะ ออกมาจะออก ใหญ่กว่าเก่านะคะ ก็ขออัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ ปุ๋ยน้ำตำแยล้วนๆ สูตรประหยัดค่ะ แนะนำใช้นะคะ ถ้าที่ไหนมีตำแยเยอะๆ อย่าปล่อยให้ทิ้งว่างนะคะ น้ำตำแยก็มีประโยชน์ต่อมนุษย์เหมือนกันนะคะ กินได้ บำรุง บำรุงเลือด นี่นะคะ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ จบคลิปฟินแลนด์นะคะ สวัสดีค่ะ